สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Mod Overdose Effect นะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง intro มา ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์นะทุกคน อย่าไปโหลดเป็นตัว Auto Install เพราะว่ามันจะแทรกพวกโปรแกรมอะไรเงี้ยเข้ามาด้วยนะครับ ก็รอสักแป๊บ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็มาแตกไฟล์นะครับ คราวนี้ก็ที่เราต้องใช้เนี่ยมีแค่2ตัวนี้เท่านั้นครับ แค่2ไฟล์นี้2โฟลเดอร์นี้นะ โอเคทำการ Copy ครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เกม GTA San ของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ไม่ใช้ Mod Loader คุณสามารถวางไปได้เลยนะ เนี่ย replace ไปได้เลยปุ๊บ มันก็จะลง Mod Effect ให้เรียบร้อย แต่ผมไม่ทำอย่างนั้นครับ อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีก็คือคนที่ใช้ Mod Loader นะ นี่ คนที่ใช้ Mod Loader เป็นก็จะแค่สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแยกอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไปว่า Effect คือเวลาเราแก้หรือว่าจะลบเนี่ยจะได้รู้ว่าเอฟเฟกที่เราลงเนี่ยมันอยู่ในนี้นะ อะไรอย่างนี้ โอเค เท่านี้ครับ มา test กันเลยดีกว่าเป็นยังไง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ mod พวกการยิง แล้วก็แฟลชของแสงปืน แล้วก็ระเบิดนะครับ มาอาจจะเป็นภาพรุนแรงนิดนึงนะครับ แต่ผมต้องทดสอบ mod จริงๆฮะ <laughs> อุ้ย เห็นไหมครับ มีบั๊กนิดนึงนะ
Nope.
ส่วนใหญ่พวก Effect เนี่ย มันจะชอบไม่มีน้ำจากไอ้รถดับเพลิงอะทุกคน มันจะเป็นแค่แบบเหมือน particle ใสๆเฉยๆครับ ถือเป็นบั๊กอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่บั๊กที่ Effect เป็นก็จะมีแค่ตรงนี้ฮะไอ้เจ้าน้ำจากรถดับเพลิงเนี่ยมันจะไม่โผล่ขึ้นมานะ ไม่รู้เป็นไร มันดู mod เลือด ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ เป็น RPG บ้างเป็นยังไง คราวนี้เรามาดู Effect ของผืนน้ำกันบ้างครับ มาดูว่าเป็นยังไง มันก็จะออกใสๆอย่างเงี้ย แต่ที่มันใสเพราะว่ามันเป็นENB ของผมครับ แต่ถ้าปิด ENB จะเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ แต่ผมรู้สึกเหมือนเดิมเลยนะ Effect ผืนน้ำเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยอะ แต่ผมลง ENB ไว้ไง มันก็จะเป็นใสๆนะครับ คราวนี้ผมจะลอง Effect ระเบิดของแต่ละแบบนะครับ นี่ระเบิดมือนะ ต่อไปเป็นแก๊สน้ำตา ควันขโมงมาก ดี ถือว่าดี อันนี้เป็นระเบิดเพลิงบ้าง แม้กระทั่ง Effect ตรงไฟก็สวยงามขึ้นนะ ใครวะน่ะ
Tango down.
เรือแม่งนิ่งแสดงว่าแม่งโดนยิงตาย ศพแม่งหายไปแล้วอะ ช่างมัน อุ้ยแมงกะพรุน เดี๋ยวลองยิงน้ำดูดิว่ามันจะเป็นยังไง น้ำก็มี texture ใหม่นะครับ Effect ใหม่ ถ้าปาระเบิดไฟลงน้ำเป็นไงวะ หายไปเลย <laughs> แล้วระเบิดปกติล่ะ โว้ว น้ำก็จุยขึ้นมาด้วย ถือว่าสวยงามนะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่า Effect อย่างเงี้ย ผมว่าคุณผู้ชมต้องเอาไปลองเองมากกว่าว่าชอบแบบไหน แล้วก็คอมสเปคพอหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ